สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับ Teacher เล็กนะคะ วันนี้นะคะเรายังอยู่ที่กิจกรรมที่หกนะคะ เส้นขนานกับมุมแย้ง หลังจากที่เรารู้แล้วว่าเส้นขนานเป็นยังไง มุมแย้งเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้เรามาดูว่าเส้นขนานกับมุมแย้งคืออะไร ไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะ ก่อนเรียนวันนี้นะคะ อย่าลืมเตรียมเหมือนเดิมค่ะ แบบฝึกหัดนะคะ คณิตเล่มสีเขียวนะคะ แล้วก็ หนังสือเรียนคณิตเล่มสีขาวนะคะ และที่สำคัญสำหรับวันนี้เลยค่ะ ไม่ได้เลยค่ะ ก็คือ ไม้โปรค่ะ เด็กๆอย่าลืมเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมนะคะ ไปเรียนกันเลยค่ะ
ค่ะเด็กๆ พบกับ Teacher เล็กนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ Teacher เล็กจะมาสอนเรื่องเส้นขนานกับมุมแย้ง ทบทวนนะคะ เส้นขนานคืออะไรคะ เส้นขนานก็คือเส้นตรงหรือส่วนของเส้นตรงสองเส้นนะคะ อยู่ในระนาบเดียวกันนะคะ แล้วก็มีระยะห่างระหว่างเส้นแต่ละเส้นนะคะ เท่ากันตลอดทั้งเส้นเราจะเรียกว่าเส้นขนานนะคะ แล้วก็มีถ้ามีเส้นใดเส้นหนึ่งผ่ามาด้านนี้นะคะ เขาเรียกมันว่าเส้นตัดขวางใช่ไหมคะ ซึ่งอันนี้ก็คือเส้นตรงกขขนานกับเส้นตรงคง โดยมีเส้นตรงปบเป็นเส้นตัดขวางนะคะ ก็คืออธิบายอีกรอบนึง ถ้าอันนี้นะคะจะเป็นตัวอย่างแบบฝึกหัดนะคะ หน้าสองร้อยสี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำว่ามุมแย้ง มุมแย้งก็คือมุมอะไรคะลูกได้เรียนมาแล้ว มุมที่อยู่คนละฝั่งของเส้นตัดขวางนะคะ โดยมีจุดยอดมุมคนละจุดกัน ถ้า Teacher เล็กบอกว่าอ่ะฝั่งนี้มุมนี้ กับมุมนี้ แย้งกันไหมคะ แย้งไหมลูกอ่ะมุมกปบกับมุมขปบ แย้งไหมคะ ไม่แย้งนะคะ เพราะว่าใช้จุดยอดมุมจุดเดียวกัน เพราะฉะนั้นสองมุมนี้ไม่แย้งกันนะคะ มุมที่จะเป็นมุมแย้งได้ก็คือ อยู่คนละฝั่งของเส้นตัดขวางก็จริง แต่จุดยอดมุมคนละจุดกัน อันนี้จุดยอดมุมปอปลา อันนี้จุดยอดมุมบอใบไม้ ถ้าคนละฝั่งต้องเป็นมุมนี้ แต่ถ้าเนี่ยก็คือมุมแย้งแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเราเขียนสัญลักษณ์นะคะ เขาถามว่ามุมคู่ใดบ้างเป็นมุมแย้งนะคะ เด็กๆสามารถเขียนสัญลักษณ์ได้เลยก็คือมุมอะไรคะลูก ก ป บ อ่ะเขียนไว้ก่อนเลยมุม ก ป บ ใช่ไหมคะ แย้งกับมุมไหนคะลูก อ่ะ มุมนี้ก็คือมาตั้งแต่แขนเลยค่ะ มุม ป บ ง ใช่ไหมคะ มุม กับ มุม ป บ ง โดยมีบอใบไม้เป็นจุดยอดมุมนะคะ อ่ะ นอกจากมุมกปบกับมุมบปงแล้วยังมีมุมไหนอีกคะ ยังมีมุม นี้ใช่ไหมคะ แย้งกับมุม ฝั่งนี้นะคะ ก็คือเขียนสัญลักษณ์แทนมุมได้เลย ก็คือตรงนี้ใช้คำว่า และนะคะ และมุมขอปบ ขอ ป บ แย้งกับ มุมไหนคะลูก มุม งอ บ ป งอ บ ป แบบนี้นะคะ นี่ก็คือเขียนสัญลักษณ์ได้แบบนี้ ต่อมาเขาบอกว่ามุมแย้งแต่ละคู่มีขนาดกี่องศา สิ่งที่เราต้องใช้อย่างกับ teacher บอกให้เตรียมข้างต้นคือไม้โปรนะคะ แต่ละคู่มีขนาดกี่องศาเรามาดูคู่นี้ก่อนนะคะ คู่กปบกับปบงอ่ะมาวัดที่กป ก่อนนะคะ เอา ปลายตรงนี้นะคะ ใส่จุดยอดมุม แล้วก็ดูที่แขนของมุมอีกด้านหนึ่งนะคะ เลขศูนย์อยู่ข้างล่าง อ่านแถวล่างนะคะ อันนี้ขนาดเท่าไหร่คะลูก หนึ่งร้อยสิบองศาใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นมุมกป บมีขนาดเท่ากับหนึ่งร้อยสิบองศา เขียนไว้ตรงนี้ก็ได้ค่ะ หนึ่งร้อยสิบองศา เสร็จแล้วเรามาวัดมุมอะไรคะที่แย้งกันอยู่คือปบงอ่ะเรามาดูปบงบ้าง ปบง อันนี้เลขศูนย์อยู่แถวข้างบนนะคะ อ่านบนได้เลยค่ะ คือเท่าไหร่คะ เท่ากันไหมเอ่ย คือตรงนี้นะคะ อ่าได้ หนึ่งร้อยสิบ องศา เหมือนกันใช่ไหมคะ เราสรุปได้ว่า อ่าเดี๋ยวเราเขียนตรงนี้ไว้ก่อนแล้วกัน หนึ่งร้อยสิบ องศา แล้วก็มาดู อีกคู่หนึ่งบ้างก็คือคู่ของ ขอปอบใช่ไหมคะอ่าวัดมุมขอปบก่อนแล้วกัน วัดเลยค่ะ อ่าทาบให้ตรง ทาบให้ตรงแล้วอ่านค่ะ เดี๋ยว teacher เล็กซูมให้ อันนี้ได้เท่าไหร่คะลูก หกสิบแล้ว เจ็ดสิบ องศาใช่ไหมคะ เราก็เขียนไว้ว่า เจ็ดสิบ องศานั่นเองค่ะ อ่ะ ต่อมา อ่ะ มุมนี้จะเท่ากันไหม ถ้าสันนิษฐานเด็กๆว่าเท่าใช่ไหม อ่ะ เราต้อง วัดดูก่อนค่ะ เท่าไม่เท่าเราต้องลอง คณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์คล้ายๆกันค่ะ ทดลองให้เห็นผลดูให้แน่ชัดทำให้แน่เลยค่ะว่าใช่หรือเปล่า อ่า ใช่ไหมคะ อ่ะ เจ็ดสิบ องศา เท่ากัน อ่ะ เพราะฉะนั้น มุมแย้งก็คือเป็นยังไงคะ มุมที่มีขนาดเป็นยังไง เท่ากันอยู่คนละฝั่งของเส้นตัดขวางใช่ไหมคะ แต่จุดยอดมุมคนละจุดกันนะคะ นั่นแหละคือคุณสมบัติของมุมแย้งนะคะ เรามาตอบคำถามก่อน หนึ่งจุดสอง พอเราเขียนมุมแล้วใช่ไหมคะ เราวัดขนาดของมุมแล้วเราก็มาสรุปว่ามุม กใช่ไหมคะ ป บใช่ไหมคะ และ มุมปบ ง มีขนาดเท่าไหร่ลูก มีค่ะ ขนาดหนึ่งร้อยเท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยสิบองศาเท่ากัน ต่อมา มุมไหนอีกคะ มุม ขอป บและ มุม งอ บ ป มีขนาด เจ็ดสิบ องศา เท่า กันอ่ะสรุปได้ว่ามุมแย้งมีลักษณะเป็นแบบไหนคะ ก็คือมุมที่อยู่คนละฝั่งของเส้นตัดขวาง มีขนาดของมุมเท่ากัน แต่มีจุดยอดมุมคนละจุดกันนะคะ อันนี้ก็คือสรุปความหมายของมุมแย้งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างต่อไปกันเลยนะคะเด็กๆอ่ะอันนี้นะคะ teacher บอกไว้ก่อนเลยว่าเป็นตัวอย่างแบบฝึกหัดนะคะ ในกิจกรรมที่หกหน้าสองร้อยสี่นะคะ ซึ่งเด็กๆจะได้ทำหลังจากจบคลิปนี้แล้วนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างต่อไปนะคะ ในหนังสือเรียนเล่มสีขาวนะคะ หน้า สองร้อยสี่สิบเก้า นะคะ เรื่องเส้นขนานกับมุมแย้งในกิจกรรมที่หกนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ จากรูปนะคะ มีเส้นตรงฉองอกับเส้นตรงพอทอ โดยมีเส้นตรงกอขอนะคะ เป็นเส้นตัดขวางนะคะ ข้อที่หนึ่งมุมแย้งคู่เอ้ยมุมคู่ใดเป็นมุมแย้งนะคะ มุมแย้งดังกับที่เธอบอกไว้ข้างต้นแล้วก็คือมุมที่อยู่คนละฝั่งของเส้นตัดขวาง โดยมีจุดยอดมุมคนละจุดมุมแย้งในข้อนี้คือมุมไหนคะลูก อันนี้ตอบเป็นมุมได้เลยนะคะ เพราะว่าเขามีชื่อมุม แต่ถ้าเขาไม่มีชื่อมุมหนึ่งมุมสองมา หนูก็ตอบเป็นมุมฉอกขอแบบนี้ แต่ถ้ามีมุมหนึ่งมุมสองมาแล้ว เด็กๆสามารถตอบได้ว่ามุมไหนกับมุมไหนคะ มุมสองกับมุมสี่ใช่ไหมคะ มุมสอง กับมุม สี่เป็นมุมแย้ง และก็มุมไหนอีกคะลูก และมุมหนึ่งกับมุมสามนั่นเองค่ะ มุมหนึ่งกับมุม สามนั่นเองค่ะ เป็นมุมแย้ง ถ้าเด็กๆอยากจะให้ตัวเองจำได้ง่ายขึ้นเหมือนเดิมค่ะลูก มีปากกาไฮไลท์หนูไฮไลท์ไว้เลย มุมแย้งกันใช้สีเดียวกันแบบนี้นะคะ เป็นการ สีช่วยเพิ่มความจำได้ง่ายขึ้นนะคะอ่ะใช้สีเข้มไป มุมหนึ่งกับมุมสามแบบนี้นะคะ คือมุมแย้งกัน ทีนี้มุมแย้งแต่ละคู่มีขนาดกี่องศา นักเรียนก็ใช้อะไรคะ ไม้โปรนะคะในการวัด วัดคู่นี้ก่อนค่ะ อ่ะ วัดมุมสองก่อนนะคะ มุมสองมีขนาดห้าสิบ ห้าองศานะคะ มุมสอง ห้าสิบห้าองศา วัดที่มุมสี่บ้างนะคะ เด็กๆวัดตามได้เลยนะลูกในหนังสือเราอะเราวัดได้เลยเพราะว่าเป็นหนังสือของเราวัดแล้วหนูเขียนได้เลยลูก เอามุมใส่ปลายยอดด้วยนะคะ อ่ะอันนี้ก็ได้ประมาณ ห้าสิบ เนี่ยค่ะ ห้าสิบห้าองศานะคะ เด็กๆเขียนไว้เลย ต่อมา วัดมุมสามกับมุมหนึ่งบ้าง วัดที่มุมสามก่อนนะคะ ทาบให้ตรงนะลูก ถ้าเราทาบไม่ตรง มีขนาดเท่ากับ หนึ่งร้อย ยี่สิบห้านะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าไหมเอ่ย เด็กๆได้เท่ากับ teacher ไหมคะ เขียนลงไป ต่อไปวัดมุมหนึ่งใช่ไหมลูก วัดเลยค่ะ วัดตามเลยนะลูก หนังสือตัวเองก็มี วัดเลย มุมหนึ่งได้เท่าไหร่คะลูก เท่ากันไหม ถ้าเราได้แล้วเราก็เขียนลงไปได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าองศาใช่ไหมคะ พอเราวัดเสร็จแล้วนะคะ เรามาดูว่ามุมแย้งแต่ละคู่มีขนาดกี่องศา teacher บอกไปข้างต้นแล้ว ถ้ามันมีชื่อมุมเป็นมุมหนึ่งมุมสองให้ตอบเป็นมุมหนึ่งมุมสองได้เลย เรามาดูที่ มุมสองกับมุม สี่นะคะ มีขนาดเท่าไหร่คะลูก เรามาก็ดูมาดูมุมสองตรงนี้ มุมสี่ตรงนี้เท่ากันไหมคะ เท่านะคะก็คือห้าสิบห้า องศาเท่ากัน ต่อได้เลยค่ะ ก็คือ มุมหนึ่งกับมุมสามเราก็มาเขียนมุมหนึ่ง กับมุม สามนะคะ เท่าไหมคะลูก มีขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า องศา เท่า กันนะคะ ง่ายไหมคะ ต่อมาเขาถามว่ามุมหนึ่งมีขนาดเท่าใดใช่ไหม มุมหนึ่งเราเขียนไว้แล้วค่ะ มุมหนึ่ง เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าองศา มุมสี่เท่าไหร่คะ มุมสี่ เท่ากับห้าสิบห้าองศาตอบได้เลยค่ะ อันนี้คือเป็นตัวอย่างอีกหนึ่งข้อนะคะ เด็กๆเขียนลงในหนังสือตัวเองได้เลยนะคะ ตามนี้ได้เลยลูก แล้วก็ลองทำอีกข้อหนึ่งก็คือข้อที่สองนะคะ แล้วก็ทำแบบฝึกหัดตามที่ teacher ให้การบ้านด้วยนะคะ
ค่ะสำหรับการบ้านของวันนี้นะคะ แบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เล่มสีเขียวนะคะ กิจกรรมที่หกหน้าสองร้อยสี่นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ